สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้แนนกำลังจัดกระเป๋าไปเที่ยวพัทยากับเพื่อนๆ จะเอาชุดอะไรไป โรงแรมนะคะ เป็นสไตล์แบบว่าเป็นสไตล์บาหลีนะคะ ก็เลยจะมีชุดให้มันเข้านิดนึงเผื่อไปถ่ายรูป <laughs> กระเป๋าจะเอาใบนี้ไปมันจะไม่พอ เนี่ย อันนี้ก็คือ จะใช้ใบนี้ใส่ไดร์ นะคะ ยังไงดี ไม่อยากไปใช้ไดร์ที่โรงแรม หัวออกก็ใส่อันนี้ได้อยู่ ได้อยู่นะคะ มันยังไม่นอนเนี่ย 6 โมงถึงนอน สวัสดีค่ะ ตอนนี้แนนก็กำลังจัดกระเป๋านะคะ จะไปเที่ยวพัทยากับเพื่อนๆ ก็เลย มาอัดคลิปเล่นๆดีกว่า เพราะว่าหลังจากลงคลิปที่ดัดขนตาไปอันนึงแล้วแนนก็เงียบไปเลย ก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะว่าแบบว่าจะแบบเซ็ตหรือว่าอะไร อันนี้คือเรียวมากจริงๆนะ คือเพื่อนแนนอะกลับมาจากออสเตรเลียนะคะ หลังจากที่ไม่ได้กลับมา 6 ปี งั้นรวมแก๊งกันนะคะ ไปพัทยาดีกว่า ก็เป็นทริปแบบสบายๆ ไม่มีอะไรมาก อาจจะแบบไม่มีแผนเลย อาจจะอยู่โรงแรมอย่างเดียวด้วยซ้ำนะ มีเวลาไม่มาก แล้วก็เพื่อนหนึ่งคนก็เพิ่งจะมีน้องนะคะ ปกติแล้วอ่ะเวลานั้นไปเที่ยวใช่ไหม นั้นก็จะคิดล่วงหน้าว่าเราจะใส่ชุดอะไรใส่ไปไหนทำแบบว่าลิสต์ไว้ในใจ แต่อันนี้ก็คือเหมือน ไปแบบสบายๆนะคะ แล้วช่วงนี้อากาศมันก็ร้อนมาก นั้นก็คิดแค่ว่าจะเอาชุดอะไรไป ที่เป็นผ้าแบบใส่สบายหน่อย ก็จะเป็นพวกคอตตอนหรือว่าผ้าที่แบบเหงื่อออกแล้วมันไม่ติดตัว แล้วก็ให้มันแบบว่าไม่โป๊นะคะ เรียบร้อย เพราะว่าเผื่ออันตรายด้วยเนาะ เราไม่รู้ว่าใครเป็นยังไง มันร้อนแล้วนั่นก็ชุดที่ใส่นั่นก็จะพยายามเลือกเป็นแบบที่มันเบาๆอ่ะ ผ้าเบาๆ เห็นไหมอ่ะ นะคะ แล้วก็โรงแรมนะคะ เป็นสไตล์บาหลีนะคะ ก็เลยจะมีชุดเป็น ให้มันเข้านิดนึงเผื่อไปถ่ายรูป นะคะ อันนี้ก็เป็นจัมสูท ที่เลือกชุดนี้ไปเพราะว่านั้นว่าเวลามันพับในกระเป๋าอ่ะมันไม่ยับนะคะ อาจจะมีแบบตรงผ้าตรงนี้ที่สักในการถ่ายนิดหน่อยนะคะ มันยังที่ยังไม่เก็บเพราะว่ายังไม่ถึงเวลานอนเขาเดี๋ยว6 โมงเย็นเขาก็จะไปแล้วค่ะ เนี่ยมันก็จะมีแต่ตรงนี้ที่มันยับนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ แล้วก็ชุดนี้เอาแบบกะว่าแบบไปเป็นชุดแบบสำรองเผื่อนะคะ ที่เหลือก็น่าจะเป็นชุดนอน ชุดว่ายน้ำ ชุดว่ายน้ำนี่ไม่รู้ใส่ได้หรือเปล่า แล้วก็ชุดที่แบบอาจจะเป็นอยู่โรงแรมนะคะ เหมือนใส่เดินเล่นข้างในไม่ได้ไปไหนเนาะ เวลานั้น แล้วก็อันนี้จะใส่ไปนะ ชุดเนี้ยพอใส่แล้วว่ามันเก๋ตรงข้างหลังเนี่ยค่ะ โอ้ยหูแม่จะพังแล้วลูก ส่วนของเครื่องสำอางนะคะ ก็คิดว่าจะเอาอันที่ใช้แบบตัวเดียวอยู่ ก็คืออันนี้แป้งเอาไปแน่นอน แป้งผสมรองพื้นคาเนโบดีมากนะคะ แล้วก็อันนี้ของ คุณ อะไรนะ นึกไม่ออก tint ของ Oriental นะคะ ช่วงนี้ in love มากใช้มาตั้งแต่สมัยเป็นนิสิตแล้ว ทาแล้วมันแบบว่า เหมือนเรามีเลือดฝาดมาจากใต้ผิวแบบ ของเราจริงๆอ่ะ คือถ้าเกิดว่าใครชอบให้แบบชัดๆอ่ะ ก็เอาอันเนี้ยลงรองพื้นก่อน แล้วก็ทาอะไรวาวๆ หรือว่าเป็นแบบฝุ่นหรือแบบบัตรครีมมันอื่นที่ตัวเองชอบก็ได้นะว่ามันสวยขึ้นนะ ลิปสติกนะคะ งานนี้คิดว่าได้ถ่ายรูปกันเยอะ แนนเป็นคนผิวคล้ำ ถ้าแนนทาสีนูดแล้วถ่ายรูปมันจะจมมาก แนนจะเลือกไปแต่สีที่มันสดใส แล้วก็เอานูดไปสักอันหนึ่งก็เอา Bobbi Brown ไป แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นเล็บร่อน เอาที่แบบใช้ได้ชัวร์แล้วก็ปากไม่ลอกระหว่างวันนะคะ แล้วก็อันนี้ดีมากทุกคน อยากให้ลองเป็น lip case นะคะ lip case Monster lip Monster มันจะได้แบบวาวๆ ก็คือเหมือนแบบมันดูไม่เยอะอะสมมติว่าเราเดินออกมาจากห้อง ไม่ได้ออกไปไหนแค่แบบเหมือนนั่งคุยนั่งเมาส์กันอยู่ในห้องใช่ไหมก็เนี่ยทาเนี่ยได้ คือ Lip Monster เบอร์ 07 นะคะ เดี๋ยวทาให้ดูเลยแนนเป็นคนที่แบบปากไม่ดีนะคะ ปากดำปากร่องลึกนะคะ แต่อันนี้มันแค่พอประมาณเนาะอันนี้เหมือนแทนทาลิปไว้อยู่แล้วนะออกไปข้างนอกมานะ เนี่ยถ้าแนนทาได้อะทุกคนทาสวยจริง แต่แนะนำว่าให้ทาแบบวันเบาๆนะคะ อันเนี้ยเป็นกระเป๋าที่แนะนำอยากให้ทุกคนอะซื้อติดไว้ มันสะดวกมากเลย พอทุกคนไปต่างจังหวัดใช่ปะคือก็แบบพับม้วนนี้ไปเลย แล้วก็ไปห้อยไว้ในห้องน้ำนะคะ
ก็กังวลเรื่องไดร์เป่าผมอีกแล้วว่าจะเอาไปดีหรือเปล่า กระเป๋าไดร์ใหญ่มาก ถ้าเอาไปก็ต้องถอดหัวไป มันก็จะ น่าจะสั้นลงแหละ ถอดหัว หัวนี้นะ <laughs> ไม่ใช่หัวนี้ เราไม่อยากแบบไปใช้ไดร์ของโรงแรม แล้วแนนก็เป็นคนที่แบบไม่ชอบที่จะแบบ เกรงใจอะสมมติเพื่อนใช้อยู่แล้วก็เร่งอะไรอย่างเงี้ย ชอบการแบบเตรียมพร้อมอะค่ะ ชอบเตรียมตัวให้พร้อม มีของทุกอย่างเป็นของตัวเอง ไม่ชอบแบบ แกยืมนี่หน่อย ยืมนี่หน่อย แล้ว มันรู้สึกแบบ ชอบทำตัวเองให้พร้อม เอาแค่นี้ดีกว่า ไม่ชอบแบบไปรบกวนใครหรือว่า
นี่ก็เป็นกระเป๋าสกินแคร์นะคะแนนก็ใช้อยู่แค่นี้ ตอนแรกคิดว่าจะเอาไปทั้งกระเป๋า อย่างนี้เลยนะคะ แต่สงสัยจะไม่ได้ เพราะกระเป๋าเดินทางแนนใบเล็กมากนะ ไหนจะกระเป๋านี้อีก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่ เหลือบางอย่าง เช่นอันนี้ที่ยังไม่ได้ใส่ลงไป เพราะว่าเดี๋ยวตอนเช้าแล้วก็คืนนี้ยังต้องใช้อีก แล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอางก็ย้ายนะคะ เป็นใส่มูจิใบเล็กแทนนะคะ เดี๋ยวเจอกันอีกทีตอนเช้านะคะ ก็เป็นตอนแต่งตัวแล้วก็ออกไปเจอเพื่อนเลย
ตื่นสายค่ะ ถ่ายคลิปไม่ทัน รีบไปก่อนนะ
เฮ้ยเหมือนของน้อยลงมากใช่มึงทิ้งอะไรไปอ่ะ
มึงทิ้งได้ไหมอ่ะ
ของมันน้อยลงนะ